ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ไอ ดี เทพๆนะตัวดีๆนะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม
'Cause with you I'm safe and sound.
เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมเบาเสียงโทษโทษนะครับผมนะ หูแตกกันหรือเปล่าเมื่อกี้ โอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะก็อยู่ในเซิร์ฟ beta นะครับผมในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมามาดูการปรับเปลี่ยนนะครับผมนะหรือการอัปเดตใหม่ของฮีโร่นะเออไม่ใช่ฮีโร่ดิเป็นไอเทมนะครับผมนะผมบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับผมนะมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับผมนะผมบอกเลยว่าไอเทมนี้จะติด meta แบบชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฮะโอเคคือมันปรับมายังไงอันนี้คือผมเอายกตัวอย่างมาเอาแค่ Lumber เฉยๆนะฮะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมนะโอเคซึ่งไอเทมที่ปรับเข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คือเอ่อเดี๋ยวผมขอเพิ่มตังค์ก่อน นี่ครับผมนั่นก็คือไอเทมของ fighter นะครับผมนะฮะนี่เฮอร์คิวลิสนะถุงมือเฮอร์คิวลิสนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งมันปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมนะเกราะสองร้อยเลือด หนึ่งพัน นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าอันเก่ามันเท่าไหร่นะฮะเออโอเคผมจะลองซื้อให้ทุกคนดูนะครับผมนะแล้วผมจะให้ทุกคนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะมันมีอะไร ปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมนะ โอเค ปิดคลิปก่อน ดูนะภาพผมตี เห็นอะไรปะ เห็นอะไรเปล่าไอ้เหี้ยมันโคตรโกงนะครับผมนะดูดิ คือเอาง่ายนะครับผมนะก็คือมาทำการปรับเปลี่ยนเอ่ออันนี้นะครับผมนะฮะ เอ่อให้มันมี true damage นะครับผมนะเผาผลาญไปเรื่อยๆนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูเห็นปะ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสี่นะครับซึ่งการเผาเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับเอ่อจำนวนเลือด เอช พี สูงสุดของเราด้วยนะครับผมนะสมมติว่าตอนนี้เลือดผมมีแค่หมื่นหนึ่งใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะออกเอ่ออันนี้รัวๆเลยดูนะเมื่อกี้ร้อยสี่สิบสี่นะครับผมนะ ดูนะ สองร้อยสี่สิบเห็นปะคือมันเหมาะกับแบบพวก fighter หรือแท้งอะไรพวกนี้นะครับผมนะดูดิ ไอเชี่ยมี true damage แล้วคือมันจะเผาไปเรื่อยๆนะด้วยนะครับผมนะฮะ ไม่มี cooldown นะครับผมนะผมบอกไว้เลยถ้าคุณยืนตีกันไปเรื่อยๆมันก็จะเผากันไปเรื่อยๆนะครับผมนะดูดิ ไม่มี cooldown ด้วยนะครับผมนะสำหรับไอเทมนี้นะผมบอกเลยผมบอกแล้วว่าไอเทมโคตรโกงนะมันคือมันไอ้มันโกงมากอะผมว่า มันผมไม่แน่ใจว่ามันจะเอามาจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ในเซิร์ฟ beta อยู่นะเขาอาจจะแบบให้ทดลองเล่นอะไรก่อนนะถ้าเห็นมันโกงเกินไปก็มันอาจจะ โดน nerf ก่อนที่จะไปอยู่ในเซิร์ฟที่เราเล่นกันนะครับผมนะไอ้มันโกงเกินมันโกงเกินไปนะดูดิ โอเคเดี๋ยวผมจะลอง เอาเลือดให้โตโร่ให้โตโร่ออกของนะ มีการเวทมีการเวทไปก็ไร้ประโยชน์นะเพราะมันเป็น true damage นะฮะ ดูดิดูนะ ดูดิ สองร้อย สองร้อยสี่สิบเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็น true damage นะครับผมดูดิฮะ เชี่ย อย่างเวอร์อะนะครับผมนะถึงถึงมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ว่ามันก็เผาไปเรื่อยๆนะครับผมนะมัน มันสำหรับพวกแท้งอะไรพวกนี้มันก็มันไม่แรงหรอกนะครับผมนะแต่ถ้ามันไปเจอพวกเอ่อ carry ตัว mage อะไรเงี้ยตัวบางๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าออกคู่กันอย่างเงี้ยทำไงอ่ะเนี่ยเผาคู่เลยนะครับผมนะ เนี่ยสอง item เนี่ย เดี๋ยวผมไปตอนลองไปตี creep ดู คือมันเผาคู่เลยอะ ดูดิฮะเห็นปะ ไอ้ยังไม่เผาคู่โคตรรุนแรงนะผมบอกเลยคือมันปรับมาให้แบบ น่ากลัวมากเลยนะทำไปเล่นไปนะครับผมนะ คือผมผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหมาะกับตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวผมลองไปหาดูก่อนว่ามันเหมาะกับตัวอะไรบ้างนะครับผมนะ โห ซานิสผมบอกเลยซานิสเหมาะแน่นะครับผมนะกับ item เมื่อกี้แล้วก็วอลคอร์ดวอลคอร์ดได้อยู่นะทำไปเล่นไปไอลิโอ้โห ไอลิลิปโป้ เชี่ย มอทอสโอ้โหทาร่า อันนี้ได้อยู่ สกัด มาหลอดก็ได้อยู่อ่ะเอเวอรี่ได้อยู่คือเอาง่ายๆคือ fighter ทุกตัวแทบจะออกได้เลยนะครับผมนะคือแบบว่า อย่างเวอร์อะ พวกแท้งพวกเอ่อ วิโลน่าจะได้อยู่นะครับผมนะเพราะว่ามันก็เป็นสายหัวตีรัวๆอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็เออ ดูดิโอมาได้อยู่ได้หมดอะ fighter ทุกตัวเอาง่ายๆนะครับผมนะ ไอตัวนี้อะตัวคิริโตะก็ได้นะครับผมนะทำเล่นไป เชี่ย ลิกเตอร์โอ้โห บวกกับ ulti ไปด้วย ไอ้อย่างว่าผมบอกเลยว่า carry carry mage อะอยู่ยากมากผมบอกเลยนะ patch หน้านะถ้ามันมาจริงนะเออ เฮีย ลองลองดูหน่อยก็แล้วกันนะลองเอาตัวไหนดีตัวที่มันเวอร์เวอร์ มันหลอดไม่ true damage อยู่แล้วชอบมันก็แล้วกันนะเออไอพวกนี้มันได้อยู่แล้วผมอยากเห็นผลมันพวก carry นี่มันจะเห็นผลหรือเปล่าลองไปแวนดิเออผมอยากรู้ว่าถ้าแวนออกอะไรเงี้ยมันจะเห็นผลหรือเปล่าฮะเดี๋ยวลองดู โอเคฮะอยู่ในเกมที่เรียบร้อย ผมอยากรู้นะครับว่าถ้าเป็น carry นะครับผมนะฮะออกมาเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับผมนะ โอเค แต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ carry เพราะ carry มันเลือดน้อยไงนะครับผมนะคือจำนวนมันเผานะครับเผาจะเออเขาเรียกยิ่งยิ่งเลือดเราเยอะมันจะยิ่งเผาแรงพูดงี้ดีกว่านะครับผมนะแต่ carry มันเลือดมันมีน้อย เฮ้ยเผา เฮ้ยมันมันก็มันก็แรงอยู่นะทำเล่นไปร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะ ร้อยหนึ่งก็ถือว่าแพงเออไม่ไม่ใช่ถือว่าแพงถือว่าเยอะนะทุกคน เนี่ยถ้าตีไปเรื่อยก็ดูดิ ไอ้เหี้ยผมบอกเลยเป็นไอเทมที่ค่อนค่อนข้างที่จะโกงมากนะแต่ผมอยากรู้ว่ามันมันทับกับ หัวกะโหลกเปล่าวะ หัวกะโหลกของ ของ mage อะ เนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองดู ไม่ทับเหรออ๋อมันต้องใช้ skill ป่ะ ไม่ทับว่ะ เอ้ยเหมือนจะทับนะทุกคน เออเออเหมือนจะทับว่ะโอ้แย่จัง งั้นก็ combo ไม่ได้เดี๋ยวผมลองขายเนี่ยของดิ อ๋อไม่ติดเหรอ อันนี้เนี่ยถ้าถ้าปกติติดมันจะเผาอย่างเงี้ยวะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเงี้ยเออแต่อันนี้มันทับว่ะทุกคน เสียดายเสียดายถ้ามันไม่ทับแล้วโอ้โห combo เผาไง เฮ้ยแต่ แต่ก็อย่างเงี้ยดีแล้วนะครับผมนะมันจะโกงเกินนะครับผมนะเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบดิ เออเออทับทับซ้อน เสียดายเลย เนี่ยผมนะแค่ carry ก็เผานะครับผมนะเชี่ยถ้าเป็นไฮยาเตะอะ ทำไปเล่นไปบัตเตอร์ไฟก็ออกได้นะทุกคนเออ บัตเตอร์ไฟก็ออกได้นะแต่ผมอยากลองไฮยาเตะมากกว่าวะ โอเคลองไฮยาเตะแบบเข้าไป ulti กลางวงแล้วก็ช่วยกันเผาอะไรเงี้ยแต่มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะเดี๋ยวลองลองดูก่อน เออแต่ผมว่ามันก็โอเคนะไฮยะมันต้องเล่นบิวถึกอะไฮยาเตะนะครับผมนะถ้าจะออกอันเนี้ย เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะลอง ทำบิวถึกดู โอเค โอเค เนี่ย บิวถึกอย่างเงี้ยลองดูนะลองดูดูลองดูว่าจะได้เปล่าพี่เจนเพื่อน โอเคแล้วผมก็ อัพของมันให้ไปเยอะๆเลย ลองดูนะ เหี้ยติดเผาเห็นปะร้อยหนึ่งร้อยสี่สิบแปดมันก็มันก็ไม่ค่อยเยอะว่ะเออแต่ถ้ามันมันผมว่าเหมาะสุดน่าจะเป็นพวก fighter tank อ่ะอืม พวกทาร่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมลอง ulti ดูนะ เฮียเฮียเฮียโอ้โอ้มันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่วะแต่ก็ แต่ก็มันมันมันช่วยอยู่นะเออดูดิเกือบตายเลยเดี๋ยวครับอันนี้มันเลื่อนหรือประมาณนี้ถ้าผมขายอันนี้ออกอะ โอเค โอ้โห เฮ้ยเกินไปมันห่างไม่ถึงครึ่งเลยทุกคนดูดิ เอ้ยมันช่วยเยอะมากเลยนะทำไปเล่นไหม เอาใหม่ดิ ช่วยมานิดนึงวะช่วยมานิดนึง ช่วยมานิดนึงเออเอาไงก็เอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะกับไอเทมตัวนี้นะผมบอกเลยว่า mage carry อยู่ยากนะครับผมไม่ก็ เอ่อแทงพวกตัวแท้งต่างๆนานามันสามารถล้วงคุณได้ตลอดเวลาแล้วนะครับเพราะว่ามันมี damage เพียงพอนะเอ๊ะแต่ผมอยากรู้ว่าลืมดูเลยว่า มันเอา passive เก่าออกเปล่าที่บอกว่าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีโล่ขึ้นอ่ะ เออว่าเอา passive เก่าออก โอ้โห ถ้ามันมีอยู่เนี่ยก็แย่เลยนะมันเอา passive เก่าออกว่ะทุกคน ที่ว่ามีโล่อะ อืมอืมเสียดายเสียดายแต่ก็ ถามว่าคุ้มค่าไหมเหรอไม่รู้อ่ะคิดเห็นกันเองกันแล้วกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ bye ผม